โฟเขาชวนเล่น วันที่ 19
โปโลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
อันนี้ผมชวนเล่นสักหลังวันที่19ก็ได้ครับให้21ได้แบบ เตรียมตัวเอาสักอยากเล่นอยากไฟเยอะๆสักห้าไฟ แต่ว่าเดิมพันน้อยๆเอาเล่นแบบสนุกสนุกอะครับอยากเล่นด้วยกันไหม
อ๋อก็คือจะเล่นกระชับมิตรเอาของถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเล่นกระชับมิตร เอาของ
อ่าฮะ วันที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า19ครับประมาณ19
19
2 วันให้แบบได้เตรียมตัวกัน หลังวันที่19เป็น20ก็ได้ครับหลังวันที่19สองวันให้เตรียมตัวสักสองวันแล้วหลังวันที่20เรามาคุยกันอีกทีว่าเราอยากเล่นกันวันไหน ดีไหม
อ๋อ
สองเอ็มมากไปไหมหรือมากไปหรือเปล่าครับ
2M 5ไฟล์เหรอครับ
ครับมากไปไหม
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลองคุยกับเพื่อนผมดูแป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ครับได้
โอเควิลลี่วิลลี่เพื่อน
ไม่เพื่อน
เออเขาจะเล่น 2M 5ไฟล์เพื่อนได้ไหม
ไม่ เขากูบอกเขาไปว่าเดี๋ยววันที่19ให้คำตอบอีกทีไง
อือฮึ
ใช่เพราะว่าขอเคลียร์เกาะเคลียร์คนก่อน
เออใช่เราต้องทำกันแหละ เคลียร์คนเคลียร์เกาะให้เต็มเรียบร้อย
โอเค
เอาเลยเพื่อน
เอางี้เมฆคุณแม่ครับอันนี้กับคุณหัวทองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคายะครับชื่อคายะครับพี่
อ๋อวันที่19ผมแจ้งอีกทีได้ไหมถ้า19ผมพร้อมผมก็เอาเลยแต่ถ้าไม่พร้อมอาจจะขอเวลาอีกสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย
งั้นเอาเป็น20ค่อยมาคุยทีเดียวเลยก็ได้ครับแต่ว่าอันเนี้ยอยากจะถามเรื่องไฟกับเรื่องเดิมพันก่อนว่าอันเนี้ยอยากเล่นไหมประมาณนี้หรือว่าอยากเล่นมากกว่านี้
ได้ครับได้เรื่องเล่นกี่ไฟล์นะครับ
สักห้าไฟสองเอ็มก็ได้ครับเอาสนุกสนุกหรือว่า แบบ21อยากเล่นเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ2M ก็ไม่น่าเกลียด
กำลังดีครับกำลังดี
พอได้เป็นทรัพยากรที่เสียไปเอาก็2M ก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวสักวันที่19เนาะถ้าผมพร้อมก็อาจจะเล่นเลยแต่ว่า
งั้นส่วนเรื่องวันเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีวันที่ 19 20
ได้เลยครับ
ได้ครับ
แล้วกันเนาะโอเคครับ
ได้ครับ
ถ้าไม่พร้อมอาจจะเลื่อนสักวันอะไรเงี้ยครับ
ได้ได้ครับได้ได้งั้นก็ลอง
ใช่ใช่
ไปคุยกันดูโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับผมมากครับ
ครับ
ครับผมครับ
ผมครับผมครับ
ครับผม
เอ้ยพอด
ว่า
พอด
เออ
ประกาศหน่อยวันที่19 กับ20ใครไม่
พี่
19 พลูโต
อยู่ในเมืองไป
พี่
พลูโตไม่ว่าง
ธุระกูขอไปหาที่หน้า
ฮะ
พี่วินได้
19 20พลูโตกลับคนของกลับ
อะไรนะครับ
พี่วินได้อยู่ในแก๊งไหม
บ้าน
อยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
เอ้ยเก็บรถเก็บรถกันเดี๋ยวนั่งเอาผ่านนั่งเอาผ่านด้วยกันไปนั่งเอาผ่านเก็บรถ เฮ้ย
อ๋อ
ปะ
ถ้าพรุ่งนี้ได้แล้วก็วันน่าจะวันที่21อ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ก็วันพรุ่งเนี้ย
พี่เต็มเลยเว้ยเพื่อนเอาไงดีวะ
เฮ้ยแอสเซน
เสียน้อง
เซน
เน็ต ping ใช่ปะพักก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เอาไหวไหม
ไม่นี่กูทดสอบเด็กใหม่อยู่นะ
พูดไป
สองคนเนี้ยบนรถ เพิ่งเข้าแก๊งไว้เพื่อนชื่อเลิกเพื่อนผมกับ อีกคนชื่อ เอเธอร์
ฮะใครคนไหนเอเธอร์เพื่อนพามารู้จักกัน
เพื่อนไอจอน
ผมครับผม
ไอเอเธอร์มึงลงรถดิเพื่อนกูไม่รู้จักมึงเนี่ย
คนไหนวะเอเธอร์ไหนคนไหนเพื่อนเอาเข้าเลยใช่ไหม อันนี้เพื่อนวิลลี่เหรอครับ
ใช้ทรงผมเหมือนกู
วันนี้ครับ
ขึ้น
แต่ไม่หล่อเท่ากู
จอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อโปโลนะครับชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับเซียเทอร์ครับเอเธอร์
เอเธอร์ใช่ไหมครับมีบอยยังครับขอชื่อในบอย
เอ่อ วอเพิ่งยังเพิ่งโดนยึดไปครับเพราะ
วิลลี่วิลลี่
โดนยึด
ว่าผมเพิ่งเอา
ต้องพาไปเอาของตีวอลที่แลนด์ว่ะ
เอเธอร์มีอาวุธอะไรบ้างนะครับ
แลนไหนแลนไหน
แลนด์เราอะ
มีไม้มีดปืนครับ
สวยเลยครับสวยเลย
โอเค
คนเขาเอามาให้อะ
เต็มบบนะครับลานเต็มบบเลยนะครับ
เต็มบบเลยครับ
สวยสวย ตามได้พี่
ไอ
เล่นทั้งวันครับ
สวยครับ
คนที่คอไฟได้อะเพื่อนมีปืน
ปาบอลมา สวยครับ
MK2 พัด
เออ
สนับห้าไม้สวิตเบดป่ะพี่พอดอะไอคนนั้นอะไอพี่พอดที่เป็นเอส
พูดมา
แต่ว่า ตอนนี้โทรไปไม่รับเพื่อน
เพื่อนเอาคน
บอกว่าเล่น เล่นแร็กนาล็อกอยู่
โอเค
แก๊งเราจะมีสนับแล้วเว้ย
งั้นพี่พอสท่านไม่อยู่มีพี่พอสเซคอนอยู่นะ
พอที่เป็นเอ็กไม่อยู่เหรอพอเซคอนก่อนเหรอ
ถูก
พอเซคอนมีสนับไหมเนี่ย
งั้นก็ต้องขึ้น ไม่มีอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้กูหน่อยหมัดกูโปรจัดอ่ะ แต่ขึ้นให้กูได้ไหม
ไปเลย
ปะนี่
ขายซูเปอร์แล้วขึ้นสนามให้กูได้ไหม
น้องมาแล้ว อันนี้รออยู่ใช่ไหม
เล่
ครับมานี่นะมานี่นะ
ใช่ครับ
โอเค
ขายซูเปอร์แล้วขึ้นสนามให้กูได้ไหม
กูขายอยู่เนี่ยรถซูเปอร์โดนเนื้อเพื่อนตอนนี้โดนเนื้อเพื่อน
โอ้
รู้ป่ะโดนเนื้อเหรอขายออกไหมเพื่อน
ใช่ นั่นน่ะดิคิดอยู่เนี่ย
แล้วที่กูขายไปนี่ตัดสินใจถูกแล้วนะเพื่อนเนาะ
อืมน่าจะถูกครับ
ฮัลโหลวิลลี่เพื่อนไปไหนละ นักเตะเราเหนื่อยกันไหมนี่นักเตะเราไปพักได้นะนักเตะที่ไปแข่งอันนี้มา พักได้ทุกคน
จับตาว่าตาแห้ง
เซน ไอเซน
ครับพี่
ยังไงเนี่ยไปพักก่อนเปล่าปิงอะ
ฮะ
ตัวเราปิงอะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะ
เอางี้ ถ้า
หลอน
คนมันเกินแล้วมันหนักใจอ่ะ
เอาเลยเพื่อนทิ้งเลย รู้อยู่แล้ว เซนไปด้วยกันปะล่ะ
พี่ไปพี่
ไม่ไปเหรอ
เราฟิกกิจกรรมอันไหน
ผมหิวข้าวอ่ะ
รู้อยู่แล้วพี่รู้อยู่แล้วป้าไป
มั่งครับพี่
อ๋อกิจกรรมใช่ไหมกิจกรรมขอร้องเลยก็คือ
วิลลี่ อันนี้ วิลลี่
ให้มาเล่น AirDrop 3 ทุ่มกับ AirDrop 5 ทุ่มอันนี้คือขอเลย
โอเคครับได้ได้
เฮ้ยเอาข้าวให้พี่หน่อย
อันนี้เอารถเก็บไปมั้งครับ
1107 เองจะไปพักแล้วเหรอ พอดีรถมันเต็ม
ทนได้แค่เอ้ยเฮ้ย
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยเอาอีกละโทษโทษทีครับชอบพูดอะไรไปเรื่อย
โอเคครับ
เฮ้ยมีข้าวจานหนึ่งปะขอจานหนึ่ง
เรียกอะไรครับ
ID 382ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปตีวอลกัน
โปรเพื่อนผมหนักใจว่ะ
หนักใจเรื่องอะไรเพื่อนเล่ามาเพื่อนมามามา
คือเอาลงมาคุยกันหน่อยเพื่อน
เออ
ผมไปบอกน้องๆใน ASAP ไว้ไงว่า
ครับเพื่อน
เออเนี่ยแก๊งพี่ว่างเราคืนตอนเนี้ยน้องๆอยากมาเต็มเลยเว้ย
อ่าฮะ
ทำไงดีวะ
ก็คือน้องๆที่เพื่อนจะเอามาเพื่อนรู้อยู่ใช่ไหมเพื่อนว่า point ที่เราต้องมีคืออะไรอะไรเงี้ย สิ่งที่สำคัญเออ
รู้มันบอกว่าพร้อมตามอ่ะ
งั้นเอางี้เพื่อนหลังจากเนี้ยใครที่ไม่รันร้อยใครที่ชอบหายใครที่แบบ ตามยากกับเพื่อนเอาออกให้หมดเลยเพื่อนเอางี้เจเรมี่เอาออกเลยใช่ไหมเพื่อน
คือ คือน้องๆที่ผมเอามามันพร้อมอุทิศชีวิตมันให้ผมแล้วเว้ยเพื่อนเหมือนไอ้วายุอ่ะ
ครับเพื่อนเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ก็อยากได้เหมือนกัน feel นะตามง่ายด้วย งั้นเอางี้ก่อนเพื่อนเจเรมี่เราเคลียร์ยัง
เคลียร์ไปแล้วเพื่อนก็คือเคลียร์เจเรมี่ไปหนึ่งแล้วก็รับอีกสองคนเข้ามาเนี่ยเลิก
เคลียร์แล้ว เลิกกับ
เลิกกันเนี่ยเลิกกับเอเธอร์
เอเธอร์โอเคเลิกนี่คนไหนอะยังไม่รู้จักเลิกเลย
เนี่ยหัวแดง
นี่ครับ
ชื่อเลิกใช่ไหมครับ
เนี่ยมาจากเทปเอ็ก
ใช่ครับชื่อเลิฟ
ครับสวัสดีครับเลิก
สวัสดีครับชื่อเลิฟครับ
ครับผมอันนี้มีอาวุธอะไรบ้างนะครับเลิก
มีไม้มีดแล้วก็บูสนับครับ
โอเคครับผมโปโลนะชื่อโปโล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ ก็จะมีเลิกเอเธอร์ใช่ป่ะแล้ว สล็อตก็คือพอวินเข้ามาเนี่ยครบ25อย่างเพื่อน
ครบแล้วครับตอนนี้เต็มเลยเพื่อนแล้วก็รอเข้าอีกแปด
ครบ 25แล้ว แล้วค่อยอีก8โอเค เออ เข้าใจอยู่คนมีแต่ตัวลั่นๆใช่ป่ะเพื่อนทรงเนี้ยถูกป่ะที่เราเข้า
ใช่เพื่อน
เออ ก็อยากได้อยู่เพื่อนแต่สล็อตแม่งมี 25เอง
ก็คือ ตอนนี้ คือคนที่เล่นอยู่นะตอนนี้ต้องกระตือรือร้นตัวเองนะ บัตรออกแค่50,000เองนะตีออกอะ
อืม
ต้องบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะประชุมอีกทีถ้า
ได้ได้เพื่อนคุยเลย
พรุ่งนี้3 ทุ่มหลัง airdrop ผมจะประชุมแล้วก็จะงด airdrop แล้วก็ซ้อม fight ละเพราะว่า
โอเคจัดไป
จะหาเล่นของได้ไม่คุ้ม
ได้เพื่อนหาทีมรอเลยนะ
มีเพื่อนมี
อืม อยากซ้อมกับใครบอกได้เพื่อนมีหลายทีมเลยทักกูมาประจำเลย ประมาณนี้ละกัน แต่ว่าได้ตัวคอไฟมาแล้วนะเพื่อนเนาะเอเธอร์ใช่ปะ
อย่างเพื่อนตัวคอไฟไม่ตอบแชท
อะแล้วเอเธอร์ก็คอไฟได้นี่ใช่ไหม
เอเธอร์
หรือว่าปกติ
ผมแหกปากได้เป็นบางเวลาครับพี่แต่แหกบ่อยไม่ได้นะพี่เจ็บคอ
อ๋อโอเค <laughs> โอเคครับ
ใช่เพราะว่า นี้สล็อตมันเกินก็ ทุกทุกคนที่อยู่ต้องกระตือรือร้นตัวเอง
อืม
ความรับผิดชอบต้องเยอะ
ให้เวลาแก๊งกันหน่อยให้เวลาแก๊งกันหน่อยอย่าหายอย่ามีเรื่อง point อะไรเงี้ยใครรู้ตัวเองว่า ติดคิวอะไรเงี้ยก็เข้ามา AFK รออะไรเงี้ยอย่าให้มันเกิดปัญหาเดิม
เออผมคุยกับพี่ผมให้อยู่ถ้าเรารันกันจริงๆอ่ะเดี๋ยวแกจะสนับสนุนพอย500ทุกคนเลยเดือนหนึ่ง
ๆเอาดีคนไหนเพื่อน
ใช่ พี่ พี่ชายพี่ชายพี่ชายผม
โอเค ใจดีจัดเลยเอามาคุยได้นะ ลั่นให้ตลอดเลยเซตไอแซ
ใช่ใช่พี่ที่อยู่ใน ASAP นี่แหละแกแต่แกไม่เล่นแต่แกไม่เล่น
เออ ลั่นจัดเลยเพื่อน support น้องจัด
แกดูน้องๆแกเล่น
อ๋อเซตน้องๆเป็นเซตหลักเลยใช่ปะ ASAP ที่มาด้วยกัน
ใช่เพื่อนใช่
เออ ลั่นจัด แต่ช่วงนี้เดี๋ยวพยายามดูพฤติกรรมคนในแก๊งนะเพื่อนใครมึนๆอื่นๆนะช่วยกันดู ใครไม่กระตือรือร้น
เออ ใช่ เดี๋ยวรอดูพวกเนี้ยรอดูเรื่อยๆอ่ะ
พวกไอ้ลงไอเลนอะไรเงี้ยเสียงงอมๆโดนกูแน่แหละ
บัตร ตีบัตรออกแก๊งมัน 50,000เนี่ย ตีบัตรออกแก๊ง50,000กูตีกูก็ ใช้ของไม่เยอะกูก็ตีแล้วกูก็เอาออกแค่นั้นแหละ
เออว่าแต่คนที่แบบยังอยู่คนเซตเก่าบวกกับเซตใหม่ที่มาเนี่ยทุกคนน่าจะวิลลี่คุยแล้วใช่ไหมเพื่อนเรื่องที่ว่าเกาะกับยามันสำคัญนะมันแพงนะต้องฟาร์มต้องมีของอะไร
ใช่ใช่ใช่ไอายุมึงมีเกาะกี่ตัววะ
อืมต้องมีของเล่นกันนะ
มี 300-400ครับ
เออดีดีดีทำดี
เท่าไหร่นะ
300-400ตัวครับ
โอเคเอาดีๆจริงไหมเนี่ย
จริงครับจริง
เฮ้ย
กูบอกให้มันหาเงินเสร็จฟาร์มเสร็จฟาร์มรอบเมืองเสร็จ100,000ซื้อเกาะฟาร์มรอบเมืองเสร็จซื้อเกาะกูให้มันทำอย่างนี้อย่างเดียวเลย
สวยเพื่อนอย่างนี้แหละเพื่อนถูกละ ตอนนี้ผมก็กำลังเร่งเพ่งมองพวกไอเลนไอนี่อยู่ไอไฮเปอร์อยู่ว่ามันจะเป็นยังไง มีปัญหาเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเช็คไปเรื่อยๆยูโรอยู่ป่ะครับยูโร ยูโร ยูโรอยู่ไหมยูโร
อยู่ครับพี่อยู่ครับ
ทำอะไรครับน้องชายทำอะไร
กำลังเสียบาร์
เสียบาร์เหรอแล้วในมีก่อนในตู้เท่าไหร่
โอ้โห
มีอยู่ประมาณ 80ตัวมั้งครับแม่ก็70
โอเคมีเงินใช่ไหมมีของเล่นใช่ไหม ชิวๆเนาะ
เหลืออยู่300,000เองครับ
ยูโรนี่อยู่บ้านของใครวะทำไมกูไม่ค่อยได้เจอวะเพื่อนอยู่บ้านใครวะ
เหรอครับพี่
ยูโรอยู่บ้านไอ้พอดปะ
ไอพอเหรอยูโรยูโรอยู่บ้านใครอะ
ไม่ไม่ไม่อยู่บ้านผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านพี่เลน
ใครเป็นหัวบ้านครับ
บ้านพี่เลนครับบ้านพี่เลน
บ้านไอเลนไอเลนหัวบ้านเหรอ ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค ไอเซนมีของเล่นไหมเนี่ย มีใจใช่ไหมน้อง
ซื้อได้ซื้อได้
โปรเพื่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้ประชุมผมจะคุยอย่างนี้นะว่า
อืม
AirDrop จะพัก เล่น3 ทุ่มเสร็จ5 ทุ่มไม่ต้องมาเล่นละพักเลยทำเกาะวันที่19เช็คเกาะต้องมีอย่างต่ำคนละ150แล้วก็
เออดีดีเพื่อนดีดี
พรุ่งนี้สิบพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สิบเอ้ยก็คืนนี้ใช่ป่ะอันนี้มัน17 18 2 วัน19ซ้อม3 วัน20เล่นเลย
เออดีเพื่อน
แต่ตอบไม่เล่น
ใครทำไม่ได้ใครทำไม่ได้ตัดเลยนะเพื่อนตัดเลยนะ
ตามนี้นะ ใครทำไม่ได้มีคนพร้อมเข้าเพื่อนมีคนพร้อมเข้าอยู่แล้ว
ตัดเลยนะ เออไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ตัดหมดเลยนะใครทำไม่ได้อะไม่สนว่าจะเป็นใครนะพี่ตือก็ทำนะเอาหมดผมเอาหมดนะใครที่ไม่กระตือรือร้นอะผมเอาให้หมดเลย
ได้ได้ผม ตอนนี้ผมไม่ง้อใครแล้วผมมาหาคนได้เรื่อยๆคนอยากเล่นกับเราเยอะ
เออ
ไม่ใช่แบบว่าโพสต์รับด้วยเป็นคนที่แบบรู้มืออะ
อืมอืม มันสนิท OC ได้ไงมันคุยง่ายถูกปะล่ะเพื่อน
ใช่ใช่
รู้อยู่เพื่อนรู้อยู่ป่ะเดี๋ยวนั่งเล่นตู้ไฟกับชับมิกันดีกว่า ชิวๆเดี๋ยวไปคิดสำหรับพรุ่งนี้ว่าจะมาพูดอะไรก็เดี๋ยวกระจายข่าวสารอีกทีประชุมพรุ่งนี้
ฮัลโหลครับเอาผ่านนี่มันนั่งได้เจ็ดไม่ใช่เหรอทำไมมันตั้งได้หกแล้วคัน
ฮะ
มีกี่คนเนี่ยเอเธอร์จะไปทำวอลใช่ไหมน้อง
ไปได้
เอาบอล
โอเคครับมีรถขับไปไหม
มีอยู่ครับ
โอเคครับ
สวยเธอทำวอลด้วยน้องจะได้เห็นชื่อไงจะได้จำได้
โอเคครับ
เอ้ยเซนบอกว่าจะไปไม่ใช่เหรอเซน อ๋อเซนอยู่เนาะน้อง